ครับตอนนี้ผมอยู่นะฮะที่ตลาดเก่าบ้านสแกกรังอุทัยธานีนะครับอุทัยธานีเป็นจังหวัดที่มีวงเวียนเยอะมากมากถึงมากที่สุดนะฮะเรายังไม่ทราบสาเหตุแต่ว่าวงเวียนที่ สะดุดตาผมที่สุดก็น่าจะเป็น วงเวียน โดนัลด์ดักเนี่ยนะฮะ อนุสรณ์สถานแต่ละจังหวัดเนี่ยไม่ได้มีที่มามั่วๆหรอกครับเพราะว่ากว่าจะมาประดิษฐานตรงนี้ได้ก็ต้องมีที่มาที่ไปนะไหมฮะ ฉะนั้นผมว่าการที่ เอาโดนัลด์ดักมาตรงจุดนี้ก็ต้องมีอะไรที่ น่าสนใจเป็นโดนัลด์ดัก สวม
หน้ากากอนามัย
แมสนะครับป้องกันโควิดแล้วก็ผูกคอธงชาติแถมยังมีลายการ์ตูนสติชนะครับลักษณะทำไม้ทำมือคือแบบ เหมือนจะบอกอะไรบางอย่างผมว่าเดี๋ยวเรามาถาม ชาวบ้านแถวนี้นะครับเพราะว่าเขาต้องรู้ที่มาแน่นอน
ตรงนี้เป็นร้านขายเป็ดพะโล้ค่ะอยู่ฝั่ง
ร้านเป็ด
อ๋อเลย ทำวงเวียนนี้ให้เข้ากับเป็ดนี้ผมงงว่าทำไมไม่เข้ากับขนมปังไม่ทำเป็นลูกขนมปังหรือเป็นร้านอื่นๆ
ตอนแรกคู่กับตัวนี้ครับ แล้วก็มันเดินไปเล่นนู่นมันยังไม่กลับมา
เอาคู่กับตัวนี้
คู่กับตัวนี้แล้วมันก็เดินไปอยู่ตรงนั้น
เอ๊ะกูจะเชื่อดีป่ะวะเนี่ย พี่ครับถามอะไรนิดนึงครับโอ้ยหวัดดีค่ะลงมาหน่อยเดี๋ยวจะถามประวัติอะไรหน่อยจอดแป๊บนึง
ถามว่าอะไร ถามอะไรพี่โน้ต
ถามประวัติว่า
อ๋อไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้ครับเขาก็คือเกี่ยวกับเม้งเป็ดนะครับ
วงเวียนเนี่ย อ๋
ว่า
อวงเวียนเป็ดนี้เกี่ยวกับเม้งเป็ด
ตรงเนี้ยเขาเรียกเวิ้งของร้านเม้งเป็ดพะโล้ครับ
เวิ้งร้านเม้งเป็ดอ๋อ
ครับ ใช่ครับ มันก็เลยเป็นตัวเป็ดแต่ไม่ใช่โดนัลดักนะครับ
โอเค
แต่ไม่ใช่โดนัลดักนะครับ
โอเค อ้าว ไปหาคนไข้ก็ไปหาคนไข้
โอเค
โชคดีครับคุณวิ่งไปถามหน่อยว่าวงเวียนนั้นคืออะไรผมไม่รู้
เฮียฝากคำถามมาครับทำไมวงเวียนนี้ต้องเป็นเป็ด
ไม่รู้เลย เป็นคนกรุงเทพค่ะ ตรงนี้มีร้านเม้งเป็ดพะโล้อีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ รายการอะไรอะคะ
อยากจะถามที่ไปที่มานิดนึงว่า ไอ้วงเวียนโดนัลด์ดักเนี่ย
วงเวียนเป็ดวงเวียนเป็ด จริงๆแล้วเขาอยากทำเป็นแบบวงเวียนแล้วมีแบบสวนสนุกคล้ายๆสวนสนุกอ่ะเขาจะมีวงเวียนรอบๆทั่วๆไปเป็นสีสันสวยงาม
อ๋อ อ๋อ
แล้วตรงเนี้ยเขาจะมีร้านเป็ดพะโล้ขึ้นชื่อโอเคงั้นเป็นโดนัลด์ดัก
เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้
ครับนี่เป็น เหตุผลที่ ฟังขึ้นมากเลยแล้ววงเวียนเคยนับไหมว่ามีกี่วงเวียน
เยอะค่ะเพราะว่าไฟแดงที่นี่ไม่ค่อยมี
อ๋อนี่นะฮะประหยัดค่าไฟก็เลยทำวงเวียนอ๋อถึงว่าขับไปยังไงก็เจอวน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 อยู่เรื่อยๆเลยนะ
เลยใช้วงเวียนช่วย ต้องมาต้องจำให้ดีๆค่ะเดี๋ยวงง
หลายวงเวียนนะแต่ผมจำได้ดีที่สุดคือวงเวียนโดนัลด์ดักเนี่ย
วงเวียนเล็กแล้วก็พอดีเจ้าขายเป็ดพะโล้เนี่ยเขาทำเป็ดพะโล้อยู่ด้วย เวลาเขาจะหาก็หาง่ายดี
อ๋อฮะเชื่อมโยงเหมือนกันก็คือมากับเป็ดพะโล้
เขาสนิทกันนายกเขาสนิทกันนายก
อ๋อ ฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับรู้เรื่องละ คำตอบที่ใช่ที่สุดก็คือ สนิทกับนายก